ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำทริป test ลูกอ๊อดนะครับ ตัวนี้ออกแบบโดยนเอนะครับ AEN นะครับส่งมาให้ test ลองครับวันนี้ผมจะเล่นแบบ ผิวน้ำนะไม่ใส่ตะกั่วเท็กซัสหรือว่า Carolina rig เราจะตีแบบผิวน้ำกันเลย ลักษณะหมายนะครับ ก็เป็น บ่อ น้ำโล่งมีป่าหญ้านะฮะรับลุย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บขอบบ่อก่อน
ลงแล้วนะครับ
ร้อยนะครับลูกอ๊อด สายสวยเลยครับ วิธีการเล่นลูกอ๊อดผิวน้ำนะครับ ดูดปั๊บเลยครับ ยังไงครับ เรียบร้อยนะครับ